อันนี้พี่เป็นอันนี้คือเขาเรียกว่าถ้าคาสิโนนี่เราต้อง burn ไพ่ไปก่อนหนึ่งไพ่ตามหลักแล้ว
14 14นี่
เจ้ามือโชว์ไว้10เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เช็คดูก่อน โอเคเจ้ามือโชว์ไว้10ปุ๊บถ้าเป็นอย่างเงี้ยลูกพี่ต้องดึงยังไงก็ต้องดึงเพราะเจ้ามือโชว์10 ไว้
ใช่ก็ใช่ 10แล้วไง
ดึง อันนี้คือ20แต้ม20แต้มนี่คือ stay ละไม่ดึงละต้องทำมือแบบไม่ดึงละโอเคไม่ดึงละแล้วเจ้ามือก็ได้20แต้มแปลว่าชนอันนี้คือ push ใช่ไหม
อืมใช่มันก็ต้อง
เจ้ามือก็20อันนี้เราก็20แปลว่าเราเสมอ เสมอก็ต้องเก็บไป
ไม่ต้องไม่กล้าดึงแล้วดึง
ไม่ต้องดึงเจ้ามือก็ไม่ดึง
ดึงก็ตาย17 17 นี่ไม่ดึงแล้ว
โอเคอันนี้ 4
17นี่ไม่ดึงแล้ว
ไม่ดึงละ6อะไร15ตายใช่ไหมเจ้ามือตายเพราะว่ายังไงต้องมือต้องดึงอยู่แล้วไง
ใช่ อ๋อเชีย
อย่างที่พี่บอกอันนี้มี11แต้มใช่ไหมแต่ว่าเจ้ามือโชว์9ไว้อะเราไม่ควรที่จะ double down เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเสี่ยงที่จะ
อืม
เจ้ามือเราจะดึงมาเราดึงได้แค่ใบเดียวไงแต่ถ้าเราดึงมาแล้ว ถ้าเราดึงธรรมดาเนี่ยเราดึงได้เพิ่มไงเพราะฉะนั้นอันนี้พี่ต้องฮิต
อืม
เนี่ยอันนี้คือ21แต้มคือไพ่ใหญ่ที่สุดละไม่มีชนะนี้ได้ใช่ไหมแต่ว่าเจ้ามือโชว์แค่9เจ้ามือมี11แต้มเหมือนกัน16 17 18เนี่ยเราชนะใช่ไหม
ชนะ
เพราะมันเสี่ยงไงถ้าเมื่อกี้ดึงมาใช่ไหม10มันตรงนี้ก็เราก็เสมอแต่ถ้าสมมติดึงเข้ามาแล้วมันไม่ได้10ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเจ้ามือมา10ตรงนี้เราก็เสีย2เลยแทนที่เราจะเสียแค่1ใช่ไหม ลูกพี่กำลังได้กำไรอยู่นะ พี่เช็คดูก่อนโอเค
16 16 นี่สเต
อันนี้มี16 แต้มยังไงต้องดึงไง
อ๋อดึงอ๋อ 10แล้ว
เพราะอันนี้มันใหญ่อยู่แล้วไง16แต้มนี่มันสูงอยู่แล้วบางทีไม่ดึงก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะต้องดึง มันรู้ว่าจะตายแล้วแต่ว่าอาจจะมีสิทธิ์ชนะถ้า5ตกที่นี่ก็ชนะใช่ไหม
อืม
อันนี้คือตายใช่ไหมแต่ว่าดูดิเจ้ามือก็มี20แต้มเพราะฉะนั้นยังไงก็แพ้ไง16ก็แพ้20ไงใช่ไหม
เอากำไรคืนเข้ามา
ต้องใส่ไว้นี่นะ โอ้โหไพ่นี้ชอบมากเห็นไหมเจ้ามือโชว์6เราได้11แต้มเพราะฉะนั้นอันนี้เรา double down ได้เลยใส่มาอีก2เหรียญเลย ใส่มาตุ๊กใส่มา2เหรียญปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ double down ไป เห็นไหม21แต้ม เจ้ามือมีแค่เท่าไหร่14ใช่ไหม14 14 4ก็เป็น18ใช่ไหมถูกไหม ใช่เพราะฉะนั้นลูกพี่ได้กินหมดไง
เออ
ใช่ไหมลูกพี่ได้กิน2เท่าเพราะว่าลูกพี่มี11แต้มแล้วดึงขึ้นมาได้ double down 1อันใช่ไหม
อืม
ก็เป็น21แต้มแล้วพี่ก็ต้องจ่าย2ใช่ไหม
อืม
พี่ก็แพ้ตรงนี้ ง่ายง่ายง่าย นี่20แต้มเจ้ามือโชว์3จริงๆแล้วเนี่ยในคาสิโนเนี่ยบางคาสิโนเนี่ยเราสามารถแยกขาได้2ขา ถ้าเราโชว์เลข3เนี่ยเราสามารถแยกขาสมมติมา10 10 10ก็ได้ไงแต่ว่าอันนี้เราเล่นแบบ safe ใช่ไหมเราก็จะ stay ละไม่ดึงละ อันนี้13แต้มใช่ไหม20แต้ม <laughs> เสมอใช่ไหมอันนี้เสมอ โอเค แล้วเราได้กำไรอยู่จะหยุดก็ได้หรือว่าจะเล่นต่อก็ได้
เล่นต่อหนึ่งทีเพิ่มมา30
เพิ่มมาอีก100หน่อย
เออ
โอ้โหโคตรโชคดีอ่ะเอ้ย ไม่เอาแล้วใช่ไหมแต่ลูกพี่ซื้อ insurance ดีกว่าใส่มา100ใส่มา100
ที่ใช่
ไม่ใส่มาขนาดนี้100เพราะว่าเดี๋ยวนะ
ซื้อ insurance
ครึ่งหนึ่งของ300คือ
100ใช่ไหม
150 เดี๋ยวพี่จะเอามา100เลย เดี๋ยวพี่จะแลกให้ ซื้อ insurance นะเพราะว่าเคสอันนี้เป็นดีมากปุ๊บพี่จะให้ไปอย่างนี้ นะ แล้วก็ลูกพี่ก็ใส่มา150นะเพราะว่าครึ่งหนึ่งของ300คือ150ใช่ไหมเสร็จปุ๊บเจ้ามือมันก็
ได้เจอ
แบ็คแจ็คไงเพราะฉะนั้นแบ็คแจ็คก็คือ
อันนี้ไป
ไม่เอาไปพอเราซื้อ insurance ไอ้ซองตัวนี้ไม่เอาไป
อ๋อ
โอเคเราก็ได้เงินของเรากลับไว้เหมือนเดิม